ไม่ได้ถามถึงเรื่องการตลาดเลยนะ
อ้าวก็เห็นถามว่าเป็นไงมั่งไม่ใช่เหรอครับ
ฉันหมายถึงเช็คเงินเดือนฉันออกหรือยัง
อ๋อ ออกแล้วครับเดี๋ยวผมไปหยิบมาให้ครับ
ไม่ต้อง เอาเข้าบัญชีฉันเลยรู้จักเลขที่บัญชีฉันแล้วใช่ไหม
ครับ จัดการให้ครับ
วันหนึ่งเธอนยะฉันจะฟ้องคุณอดิเทพ ค่ะเบียร์เย็นๆได้แล้วค่ะ
อิ่มแล้วเหรอครับ
อ๋อจ้ะ
ครับ ก็ทานเนื้อเกือบหมดแล้วนะครับ ทานข้าวหมดแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาทานยาแล้วนะครับคุณอาครับ ทานยานะครับ โธ่คุณอาครับ คุณอาทานยาหน่อยสิครับ เดี๋ยวทานยาเสร็จแล้ว คุณอาก็จะได้หลับพักผ่อนจะได้หายเร็วๆจะได้กลับบ้านเร็วๆไงครับ
กลับไปทำไม ที่นั่นน่ะมีใครอยากให้อากลับไปสักคนที่ไหน อาไม่สบายจะเป็นจะตาย มีใครมันเคยมาเยี่ยมอาสักคนไหม ไม่มีเลย
มีครับคุณอาครับก็ผมไงครับ
ตนุก็เถอะตนุไม่เคยห่วงอาเลยตนุคิดถึงแต่ตัวเองตนุทิ้งอาไปตั้งหลายปี ไม่เคยคิดถึงอาเลย
อ๋อคุณอาครับ อย่าคิดมากอย่างนี้สิครับเอาเถอะนะครับคุณอาทานยาก่อนนะครับ
อาไม่ทานยาอะไรทั้งนั้นอ่ะ อาไม่ทาน จนกว่านุจะให้สัญญากับอาว่า ต่อไปนี้ นุจะไม่ทิ้งอากับทัพเทวาไปอีก นะ
อืม ผมว่าเราแลกเปลี่ยนกันดีไหมครับคุณอาครับคือคุณอายอมทานยา ผมก็จะสัญญาแต่ถ้าเกิดคุณอาไม่ยอมทานยาผมก็จะไม่ยอมสัญญาดีไหมครับ
ถ้านุไม่สัญญา อาก็จะไม่ทานยาอีกตลอดไป
เออคุณอาครับ อย่าอย่าทำอย่างนี้สิครับคุณอาคุณอา อ่าตกลงตกลงตกลงครับตกลง ตกลงนะครับผมผมผมสัญญาก็ได้ครับ เอาละครับ ผม เอ่อ นายพงษ์พิษณุ จะไม่ยอมทิ้งคุณอาไปไหนอีกต่อไปดีไหมครับ
จริงๆนะ
นรกจริงๆเลย นี่เนนุนายเป็นคนสัญญาเขานะ ผมไม่รู้เรื่องอะไรด้วยนะเว้ยผมเปล่า
สวัสดีค่ะคุณนุ คุณอาล่ะคะ
หลับแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปหาที่เงียบๆคุยกันดีไหมคะ มนมีหลายเรื่องเลยอะค่ะที่อยากจะถามคุณนุ
ด้วยความยินดีครับคุณมนเชิญครับ เวรละกู
<laughs> สวัสดีค่ะไม่ทราบมาหาใครคะ
คุณอดิเทพเทวัน
อ๋อแล้วนัดไว้ล่วงหน้าหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็นัดนะสิถ้าไม่นัดแล้วจะมาได้ยังไงล่ะ
คือว่า <coughs> พอดีเนี่ยนะคะคุณอดิเทพเนี่ยตอนนี้กำลังยุ่งมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดิฉันจะเข้าไปเรียนให้นะคะว่าคุณมาหา ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ
สาวิตรีนรีรัตน์
อ๋อถ้าอย่างนั้นคุณสาวิตรีนะคะก็นั่งรอตรงนี้นะคะนั่งรอไปก่อนนะคะ ไปจัดการให้นะคะ
คุณมน
คุณอดิเทพ คุณจำได้ไหมคะว่า คุณสัญญาอะไรไว้กับมน
จำได้สิ ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ ผมสัญญาว่า ผมจะให้คุณเป็นคุณผู้หญิงของทัพเทวา
แล้วมนจะต้องทำยังไงล่ะคะ
ไม่เห็นต้องทำอะไรเลย แค่เป็นของคุณก็พอ
คุณอดิเทพ
คุณสา
นี่คุณเป็นอะไรของคุณนะคะ สาคิดว่าที่คุณให้สามาที่นี่เพื่อเรื่องงานอ่ะ สาอุตส่าห์ไว้ใจคุณอ่ะแต่คุณคิดว่าสาเป็นผู้หญิงแบบนั้นเหรอคะ
เออ คุณสาคือคือ เออคุณคุณสาคุณสาครับคุณสาคุณสา คุณสาคุณสาเดี๋ยวครับคุณสา คุณสาครับ ผมขอโทษนะครับ คือ ผมผมมึนไปหน่อยฮะก็เลยตาลายอ่ะ ผมขอโทษจริงๆนะครับ คุณสาอุตส่าห์ตั้งใจจะมาทำงานผมกลับทำเรื่องบ้าๆลงไปอย่างเงี้ย เอางี้ดีไหมครับถ้าอย่างนั้นคุณสาก็เริ่มทำงานตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับผมจะมอบตำแหน่งเลขาส่วนตัวให้คุณสาดีไหมครับ
อ้าว เฮ้ยแล้วแล้วแสนล่ะคะแสน
ก็เลื่อนลงมาเป็นผู้ช่วยคุณสาเขาสิ นี่คุณสาสาวิตรีนารีรัตน์เพิ่งจบมาจากอเมริกาคุณสาเชิญตรงนี้ครับ มาเลยครับ คุณสานั่งโต๊ะนี้นะครับ
ตัวนี้อ่ะตัวนี้ตัวนี้ของแสนนะคะ
ก็ไปหาโต๊ะอื่นสิเชิญครับ
ไปหาโต๊ะอื่นเฮ้ยแล้วแล้วงานล่ะคะงานแบบค้างไว้เยอะมาก
ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวคุณสาเขาดูแลได้นะ ไปเก็บของ
เก็บของ เอา อ๋อ ไปหาโต๊ะใหม่
ไป ทางนี้ ขอต้อนรับสู่ทัพเทวากรุ๊ปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับ
คุณนุคะ คุณนุอะยังไม่ได้บอกมนเลยนะคะว่า คุณนุหายไปไหนมาตั้งสิบสองปีอะค่ะ
<laughs> ที่คุณมนเชื่อไหมครับว่าผมคิดเอาไว้ตั้งนานเลยนะครับว่าคุณมนเนี่ยจะต้องถามคำถามนี้กับผมอย่างแน่นอนที่สุด แม่เหมือนถูกหวยเลยนะครับ
หรือว่าคุณนุจะให้มนรอฟังคำตอบจากงานแถลงข่าว ได้ค่ะ มนจะรออ่านหนังสือพิมพ์ แบบนั้นก็ได้ค่ะ
เออ คุณมนครับมันมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
แล้วมันอย่างไหนกันล่ะคะ มันไม่มีความหมายอะไรเลยกับคุณหนุใช่ไหมคะ จนถึงป่านนี้แล้ว ยังไม่มีคำอธิบาย ไม่มีแม้แต่คำชี้แจง นึกจะไปก็ไป
คือ
มนมันบ้าใช่ไหมคะ บ้าที่รอคุณนุมาถึงสิบสองปี ไปเรียนเมืองนอกกลับมาก็ยังรอ รอด้วยความหวัง ที่ว่าคุณนุจะกลับมาพร้อมกับเหตุผลดีๆว่าทำไม คุณนุถึงจากมนไป แต่ถึงเวลานี้ วินาทีนี้ คุณนุอยู่ต่อหน้ามนอยู่ห่างกันไม่กี่คืบ คุณนุทำให้มนมีความรู้สึกว่า เราห่างไกลกันมากเลยนะคะ การรอคอยของมนมันยังไม่สิ้นสุดอีกเหรอคะ
อืม คือ คุณมนครับ
หรือว่า คุณนุมีคนอื่นแล้ว บอกมนมาได้เลยนะคะ ให้มันรู้ซะตั้งแต่ตอนนี้ ยังดีซะกว่า